โหตัวผมอ้วนแน่เลยอะ ผมเป้าใหญ่ใช่ไหมเกี่ยวไหมตัวผมตะปุกตะปิก อุ้ย เขามีไฟอะโอ้โห โอ้โห skin อลังการด้วยอยากได้มั่งอ่ะแต่ skin เกมนี้มันแพงอ่ะ แพงเกินไปที่จะซื้อ เรียบร้อยโอ้โห เรียกว่าเกลื่อนกราดเลยทีเดียวดูชั้นบนหน่อย อาจจะมีกระสุนปืนมีปืนนายมีไหม นายมีปืนไหม นี่อยู่เขาอยู่นี่ เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม โอเคโอเคเขารู้อยู่ อุ้ยหลบได้หลบได้เฉย เฉียดก้นนิดเดียว อุ้ยมีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกแล้ว สู้ๆเพื่อน นายสู้ๆจัดการเขา จัดการมันเลย อุ้ย
Nice.
อาซะฮ่าอยู่ข้างบนเหรอจ๊ะบอกเลยผมนี่สาย camper ขั้นสุด อุ้ยชูบชอบเป็นไงล่ะยิงแบบ อื้อฟบยิงแบบโคตรแม่น โอ้โห โดนได้ไงก่อนเอาซะใจเต้นตึกตักตึกตักบอกเลย โอ้ย โอ้ย โอ้สนุกไปเลยครับทุกคน โอ้ย นั่นนะ มีเต้นแบบหลากหลายท่าด้วย ไม่โยกหัวเลย เฮ้ยอย่ามาชนสิ เต้นท่าไหนดีท่านี้ดีกว่า เจ็บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god <laughs> กำลังเต้นกันอยู่ดีๆมันโดนเหยียบหัว